โอ้ยเอากันแล้วสวยสดงดงามออกไปกันแล้วนะคุณโตโตครับแต่โล
เอา แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมันแรงจริงๆแต่ขนาดใจครับผมใจตามงานเลยเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปโอ้โหเอาแล้วมาที่สองอยู่เอาแล้วไป
เอาแล้วสุพจน์รัชชัยปันเดียวตอนนี้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
มาที่จะโอ้ไขเกียร์เข้าไปโอ้คันที่สองเป็นนักทุนเยี่ยมดี
ใช่แล้ว
นักทุนเยี่ยมดีมาแล้วมาสวยครับเอาแล้วอย่างนี้สนุก
สามเป็นไตรภพบุญแต่งครับเอากันแล้ว
อย่างนี้สนุกโอ้โหแล้วใจพบเสียบกลับไปที่ใจพบเสียบกลับไปโอ้โหนี่ใช้เหลี่ยมกันอยู่ใช้เหลี่ยมกันอยู่เหลี่ยมกันไปเหลี่ยมกันมาครับเอานักทุนส่งไปที่ สามครับ ใจพบบุญแต่งมาที่สองอยู่เอาแล้วครับ
เอาและที่สี่ทศพลทรงโมที่ห้ารัตพงศ์บุรบาที่หกศิรเศรษฐ์ที่เจ็ดสตายดงปิดท้ายขบวนไปอยู่ที่วรวิทย์ทองบ่อ
แล้วไป เอาแล้วไปดูกันลงครับมาอย่างไรไม่เข้าตอนนี้เต้ยสุพัฒน์ชัยได้นำอยู่แถมไล่เข้าไปเอาแล้วครับข้างหลังมีนักทุนเยี่ยมดีครับนักทุนเยี่ยมดีไล่เข้ามานักทุนเยี่ยมดีไล่เข้ามาครับ ไล่เข้ามาแล้วนักทุนเยี่ยมดีเอาแล้วครับมีโอกาสด้วยมีโอกาสที่จะขึ้นแชมป์ด้วยดูนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่าแต่ว่าแชมป์นั้นเหนียวจริงๆสำหรับเอนดูโรโอ้เอาแล้วครับต้องเหนียวต้องเอาให้อยู่ครับต้องเอาให้อยู่ตอนนี้ต้องไปดูนักทุนเยี่ยมดีนะครับไล่ประชิดเข้าไปไล่ประชิดรับไปพัดเข้าไปครับ
เอาแล้วนัทวุฒิเอี่ยมดีวันนี้ผลงานทำได้ก็ที่3นะ เราก็มาดูรุ่นนี้ให้กำลังแรงใจกันต่อครับมังกรพิฆาตจากราชบุรีเอากันแล้วใส่กันเต็มที่ไม่ยอมลดลาวาซองกันนะครับแต่นักรบชุดดำนี่วันนี้มันฮอตจริงๆโอ้โหสุดจริงๆครับวันนี้ครับ
ฮอตจริงๆครับมา สร้างผลงานให้กับเต้บ้านสวนกุ้งน้ำเขียวไปแล้วตอนนี้เขากลับมาฮอตอีกทีในเอนดูโรโอเพ่นครับ
ใช่โอ้โหแล้วทำได้สวยเลยด้วยอ้าว นู่นเจ้าเต้ยครับที่สองไตรภพครับนี่1กับ2ยืดกลุ่มเข้าไปที่3ทศพลที่4เป็นธัญพงศ์มาแล้ว
โอ้
นัทวุฒิเอี่ยมดี
แล้วนะ ตกลงไป
ตกลงมาอยู่ที่5เลยเจ้าวิวครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเลย
ไม่รู้ว่ารถมีปัญหาอะไรเปล่ารถมีปัญหาแล้วนะครับยกมือแล้ว
บอกแล้วรถไปไม่ได้แล้วณัฐวุฒิเอี่ยมดีครับ
รถไปไม่ได้นะครับ ยอม แม่ณัฐวุฒินี่ก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จสักเท่าไหร่นะครับก็มันเกิดจากหลายๆปัจจัยครับเกิดจากหลายๆปัจจัยรถแข่งนี่ เอาละครับไปดูกันเป็นต่อ โอ้โหไปยาวเลยนักรบชุดดำนักรบชุดดำหนียาวเลยวันนี้หลังจากได้ใจชุดดำแล้ววันนี้มันไปเปิดไม่หยุดเลย
โอ้ใจกันเต็มที่ใจกันไม่ยั้งเลยทีเดียวเชียวผู้ชมก็ต้นสนามนะครับผู้ชมครับวันนี้ครับสนุกสนานกันไปกับ TMX Championship 2025 เก็บคะแนนชิงแชมป์สนามที่ 4 ครับคุณโตครับ
และก็สนาม 5 เราจะไปกันวันที่ 14 กันยายนที่สนามทุ่งมะนาวพัทยา
เราจะไปเที่ยวพัทยากันบ้างอยู่ระยองมาหลายสนามแล้วยังไงธัญพงศ์ติดที่2ทศพลทรงโมไปแล้วยังไงครับทศพลจะทำยังไงธัญพงศ์เจ้ากระต่ายดงมันมาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วจะยังไงครับกระต่ายโดนโอ้โหเสียจังหวะไปเล็กน้อยเกือบพลาดเหมือนกันเอาแล้วทศพลติดไว้ทศพลติดไว้ครับติดไว้ติดไว้ติดอยู่หรือเปล่า ทศพลยังไม่อยู่เอาละครับตอนนี้ต้องจับไปอยู่ที่ทศพลกับกระต่ายดงครับไล่เข้าไปครับไล่เข้าไปเอาจังหวะเดี๋ยวดูนะครับว่ากระต่ายดงจะใช้ลูกไหนเบียด
โอ้โห
ขึ้นมาเบียดยาวขึ้นมาเบียดยาวขึ้นมาเลยเอาละครับโอ้โห
โอ้โหดอกนี้สวยครับดอกนี้สวย
โอ้โห สวยงามครับดอกนี้
โอ้โห
อีกสองรอบด้วยกันทศพลมาโดนตรงนี้แล้วทศพลน่าจะฝ่อลงไปเล็กน้อย
เต็มใจครับถนนไหนก็ยังไงครับเนี่ย
สวยดอก เอา กระต่ายดงมองไปที่แชมป์ไตรภพครับมองไปที่แชมป์ไตรภพครับมีเวลาสองรอบเอาแล้วต้องเปิดนะครับเมื่อกี้เครื่องมันเหมือนว่า
มันยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
หัวเทียนมันมีอะไรคาเที่ยวอยู่หลุดแล้ว
ใช่ตอนนี้ ลงแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้โห
เอาละครับเดี๋ยวดูแชมป์ต้องรีบหนีครับไตรภพต้องรีบหนีครับมาแล้วมันมาแล้วกระต่ายดงมาแล้วครับเดือดแล้วกระต่ายดงไล่แล้วล็อกคันเร่งแล้วครับล็อกคันเร่งแล้วเอาละครับยาวออกไปเอาละครับในสนามก็มีชัตเตอร์แชะแชะแชะ
โอ้โห
จากกิติบัตรโฟโต้การชนุการนักซิ่งมหาชน แล้วก็ยังมี
เอากัน
สุวราคารครับดำ47
เอาแล้วตอนนี้ไปสู่รอบครับรอบก็ยังไม่หมดด้วยยังไงธัญพงศ์เข้าใกล้ไตรภพไปแล้ว
รอบสุดท้าย เอาขึ้นยังขึ้นยังยัง
โอ้โห ยังครับยังอยู่หนึ่ง
เอาละครับไปดู ต้องจับคู่นี้ไว้เลยจับคู่นี้ไว้อย่าให้หายเลยเอาละครับกระต่ายดงกระต่ายดงไล่แชมป์ไตรภพครับไล่แชมป์ไตรภพไล่ประชิดเข้าไปไล่ประชิดเข้าไปเอาละมีโอกาสประชิดเข้าไปแต่ตรงนี้แต่นิดนึงแต่นิดนึงเอาละครับรอต่อรอแล้วรอต่อรอแล้วครับพี่น้องครับรอต่อรอแล้วครับโอกาสนี้กระต่ายดงเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าเอาละครับกลับมาที่เอาละครับกระต่ายดงตรงนี้ต้อง เอาแล้วต้องตัดสินใจแล้วกระต่ายดงต้องตัดสินใจแล้วเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้วต้องตัดสินใจเลย
โอ้โหก็ตัดสินใจแล้วเนี่ยตุ๊กตู่แต่มันยังเอาไม่ได้เพราะว่าไอ้คันหน้ามันเป็นพี่เมียด้วย
โอ้ยโอ้ยสะบัดเสียจังหวะไปหน่อย
ทำยังไง โอ้ เอากันแล้วครับตอนนี้ประชิดติดเข้าไปแล้วครับ132นี่บอกสบายใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วไม่อยู่เอาแล้วตรงนี้เอาแล้วตรงนี้เอาแล้วนอกกันไปตรงนี้เอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วตัดไหลเข้ามาตัดไหลเข้ามาเปิดยาวเปิดยาวเปิดยาวแล้วล็อกไปไกลที่ไปไกลที่เอาแล้ว
จะ เอาแล้วนะ โอ้โห แล้วทำได้ด้วย
เอาแล้วเอาแล้วทำได้แล้วทำได้แล้วเปิดยาวเปิดยาวแล้วต้องบังไหนได้ด้วยต้องบังไหนต้องบังไหนตรงนี้เอาแล้วเอาแล้วบังอยู่
เรียบร้อยครับเข้าคะแนนอันดับที่2ครับโอ้โห
โอ้
ไตรภพนี่แซงเข้าอันดับที่ 3ครับเรียบร้อยไป
เรียบร้อยสุดมันเลย กระต่ายดงป๊อปกับไตรภพสุดมันเลย